เจ้าหน้าที่ EOD ก็เข้าตรวจหาหลักฐานการยิงระเบิด M79 ใกล้เวทีม็อบประชาธิปัตย์ที่ถนนแจ้งวัฒนะช่วงคืนที่ผ่านมาครับขณะที่แกนนำเวทีปทุมวันได้ประกาศงดป่วนเมือง 2 วันโดยอ้างว่าตรวจสอบอุปกรณ์และยานพาหนะครับ การชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ที่เวทีปทุมวันตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมามีมวลชนค่อนข้างบางตาแกนนำย่อยประกาศจะงดการทำกิจกรรมและการเคลื่อนไหวของเวทีปทุมวันเป็นเวลา 2 วันเพื่อตรวจสภาพอุปกรณ์และพาหนะต่างๆโดยให้มวลชนปฏิบัติภารกิจส่วนตัวและพักผ่อนตามอัธยาศัย ส่วนกาดม็อบประชาธิปัตย์ยังคงตรวจค้นรถยนต์และผู้ที่ผ่านเข้าออกพื้นที่ชุมนุมอย่างเข้มงวดโดยมีการตั้งด่านตรวจค้นหลายชั้นและไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนถ่ายภาพโดยเด็ดขาดครับ
ครับวันนี้พักผ่อนได้นะครับพี่น้องครับ กลับมาหมู่บ้านปทุมวันนะครับ วันนี้ไม่มีการเดินทางพักผ่อนนะครับ วันนี้พักผ่อน ตามอัธยาศัย ซักผ้าซักผ่อน
ส่วนที่เวทีแจ้งวัฒนะเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานพร้อมหน่วยเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดหรือ EOD และทหารได้เข้าตรวจสอบภายในปั๊มน้ำมันเชลปากซอยแจ้งวัฒนะ 24 ซึ่งอยู่ห่างจากเวทีแจ้งวัฒนะประมาณ 300 เมตรหลังถูกคนร้ายใช้เครื่องยิง M79 ยิงลูกระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรเข้าใส่เมื่อคืนที่ผ่านมา โดยแรงระเบิดทำให้พื้นปูนแตกเสียหายชิ้นส่วนระเบิดตกอยู่โดยรอบซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้ตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาเบาะแสคนร้ายต่อไป ทางนี้นะครับเจ้าหน้าที่ EOD ระบุนะครับว่าการยิงครั้งนี้คล้ายกับการก่อเหตุที่สถานีโทรทัศน์ไทย PBS และศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.ส่วนทิศทางการยิงนั้นก็มาจากทิศเหนือเป็นวิถีโค้งห่างจากจุดเกิดเหตุ 400 เมตรเชื่อว่าคนร้ายก่อเหตุบริเวณซอยแจ้งวัฒนะ 10 โดยใช้เสาสัญญาณโทรศัพท์ใกล้ปั๊มน้ำมันเป็นศูนย์เล็งเป้าและมีเป้าหมายอยู่ที่แนวบังเกอร์กาดผู้ชุมนุมแต่ว่ากระสุนพลาดเป้านะครับมาตกลงในปั๊มน้ำมันซึ่งไม่มีคนอยู่จึงไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับ